เอาคืนมาเถอะ
ไม่ให้
เอามา
ไม่ให้
เอามาเถอะ
ไม่ให้ นี่แกแกล้งฉันเหรอ
คุณมายุ่งอะไรกับโต๊ะทำงานของผม
ฉันแค่เข้ามาหาเอกสารนะคะ
คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอว่าคุณคิดจะทำอะไร
เกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อ ก็กบกี้ไง เป็นคนโกงเงินในบริษัทที่เรากำลังตามหาตัวอยู่
จริงเหรอกบกี้ พ่อ
พ่อ
ท่านประธานคะ คุณหนู ฉันขอโทษนะคะที่จำพวกคุณไม่ได้อะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
พ่อสงสัยผู้จัดการบาสมานานแล้ว พ่อเลยปลอมตัวเป็นพนักงานเพื่อที่จะมาหาหลัก